นี่ก็ได้มีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเย็บกันสดๆสามเข็มนะคะ
ไลฟ์สดอีกแล้วครับ
ดูหมอคนรอก่อน
อ่า
อ่า
ห้องห้องฉุกเฉินนะห้ามถ่ายรูปครับ
พี่ไหมชอบแกล้ง
ห้ามถ่ายรูป
เดี๋ยวผมฉีดยาชาเจ็บนิดนึงนะ
ยิ่งเวลาแบบไปทำฟันนะโอ้โหฉีดยาชาไม่เป็นไรแม่งโคตรเจ็บเลย
น่ากลัวเสียงกระข้างเลย เสียงเอฟเฟกต์ข้าง
คือเขาโอเคมากเลยอ่ะ
ไม่มันชาอยู่ชา
เก่งเก่งเก่ง
โมเก่งวะ
ๆน้องโมสาย dark
หมอโอเคนะ
หมอแค่เห็นปลายจมูกก็รู้แล้วว่าหล่อ
เดี๋ยวก็ชาแล้ว
ไม่มันผ่านศัลยกรรมมาเยอะแล้ว
หมอเดิม
ใช่ไหมโม
ๆดูไปดูไปแบบเสียวไปอะ วิน
หมอร้อน
เริ่มร้อนแล้วว่ะ
พักลง
น้องโมมาสองวันซวยทั้งสองเมื่อวานมีดบาด
แล้วพัดลมตัวนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้มันตึงไหม
เสียบ
ปลั๊กไม่มีอีก
ฝั่งนี้มีเพื่อนฝั่งนี้มี
ลูกไงใต้เตียงเหรอ
นี่พี่ตั้งบนไอ้หลายร้านนี่เลยพี่หลายร้านตัวเนี้ย
เออ ค่าแค่
ตั้งลงตั้งตั้งลง
หมอแบบล็อกหรือไม่ล็อก
ล็อกพี่วะ
ไม่รู้ช่างก่อน ไม่ได้สนใจแล้ว
หมอครับมีมอร์ฟีน
เออไปพี่พี่อุ้มออกมาอยู่นี่หว่า
มอร์ฟีนไม่มี
ผมอยากลองครับเป็นยังไง
อย่าเลย
อยากรู้ครับ
นั่งอยู่เนี่ยไม่รู้ตัวนะแต่ตัวหลับอ่ะ
อยากรู้ครับ
ล่องลอย
นี่เหมือนกัญชาเปล่า
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไป เขาว่า
เรียนได้ไหมครับ
หึ ฮะ
ชา
เริ่มบวมเลย
เริ่มบวมมันบวม
โอลินถือไหมเดี๋ยวพี่แกะให้
ฮะ
น้องมาถือป่ะเดี๋ยวพี่แกะให้ป่ะ ถือนี่นะ ถือตรงเนี้ย
ชาไหมเจ็บไหม
เดี๋ยวค่อยเข้าไป
ไม่เจ็บนะ
ไม่ได้เสียไป
มันยากตรงนี้แหละหัวผู้หญิงเนี่ย
ผมผู้หญิง เป็นผู้ชายเนี่ยกึดกึดไม่สนเลย
อืมโอนไปเลย
เดี๋ยวก็ยาว หมอเคยเย็บใครไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ยังไม่เคย
เคยเย็บ
ไม่มี